ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะคะกับหมูอ้วนแหลมทองนะคะ วันนี้หมูอ้วนของเราได้นะได้ตุ๊กตานะสองตัวนะคะ นะก็อาจจะเลือกเอาน้องม้านะคะน้องโพนี่นะคะ สงสัยว่าคงจะชอบนะคงจะชอบน้องม้าแน่นอนเลยใช่ไหมหมูอ้วน ดูนะมีน้องม้าแล้วก็กับน้องม้านะคะโอ้ย หมูอ้วนแหลมทองนะไม่สนใจน้องหมาเลยนะคะ สนใจแต่น้องม้าดูนะคะ ชอบมากๆเลยใช่ไหมครับในหมูอ้วน ดูนะคะ เต้นตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ เบนเตเตครับเบนเตเต โอ้ยรักครับรักรักรักหมูอ้วนรักน้องม้าครับผม โอ้ยดูนะคะโอ้ยรักมากๆเลยนะนอนทับด้วยนะคะโอ้ยดู ก็เช้าเช้ายังไม่มีเพื่อนเล่นนะอย่าเช้าเช้ายังไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ก็เล่นกับน้องม้าไปก่อนครับผมแม่ๆครับ ดูนะคะ โอ้ย นอนนะนอนทับนะนอนทับน้องมาอ้าวไม่ใช่นมแม่แตงโมนะครับ หมูอ้วน ดูนะคะ <laughs> ดูดขามาแล้วไม่ใช่นมแม่แตงโมเด้อ นี่โว้ยดู โอ้ย น่าสงสารหมูอ้วนแหลมทองจังเลย ยังไม่มีเพื่อนเล่นนะพี่อาร์มนะพี่อาร์มยังไม่มาเล่นกับหมูอ้วนนะครับ หมูอ้วนก็เลยเล่นกับน้องม้าไปก่อนนะครับ หมูอ้วน โอ้ย ดู <laughs> โอ้ย นี่นะก็มีความสุขมากๆเลยนะสำหรับหมูอ้วนแหลมทองนะคะ ในแต่ละวันนะมีความสุขมากๆเลยนะคะ โอ้ย ทับน้องแล้วหมูอ้วนเอ้ยทับน้องแล้ว สนุกหรือเปล่าครับหมูอ้วนเว้ยได้เพื่อนนะได้เพื่อนเล่นสองตัวเลยหมูอ้วนเอ้ย วันนี้หมูอ้วนนะคะได้ของเล่นนะคะสองตัวเลยนะคะดู แม่โมนะคะแม่โมก็โยกนะโยกมองหมูอ้วนเล่นนะเล่นตุ๊กตานะคะแม่โมอยากเล่นกับหมูอ้วนหรือเปล่าครับแม่โมฮะ นะหมูอ้วนของเรานะคะวันนี้นะคะคึกแต่เช้าเลยนะครับหมูอ้วน
โอ้เจ้าเต็มทุกวัน
แม่โมบอกว่าก็หนูอยากเล่นด้วยนะครับพ่อควาน หมูอ้วนเล่นคนเดียวไม่ยอมแบ่งแม่แตงโมเล่นเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตัวป่วนประจำบ้านนะครับมาแล้ว เฮ้ย อะไรอะหนูอยากให้แม่แตงโมเล่นด้วยบอกครับฮะ ดูนะคะ
หลัง
อ๋อหน่อย
หลัง
เอ้ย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 ดูขาหลังขาหลังเร็วมากๆเลยนะครับหมูอ้วนครับโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้าวแม่โมเอาไปแล้วหมูอ้วนแม่โมของหนูเอาไปแล้ว อะไรแม่โมหนูไม่อยากให้หมูอ้วนเล่นเหรอลูกฮะแม่โมแม่โมรีบนะรีบเอาตุ๊กตาของหมูอ้วนนะโยนไปเลยเนาะหมูอ้วน สงสัยแม่หนูไม่อยากให้หนูเล่นละมั้งแม่หนูถึงเอาของหนูโยนไปซะไกลเลย แม่โมอย่าโยนของหนูไปนะครับแม่โมหนูชอบมากๆเลยนะครับแม่โมครับ เฮ้ย ดู เช้าเช้ามายังไม่ได้ล้างหน้าเลยหมูอ้วนเอ้ยมาเล่นตุ๊กตาก่อนแล้ว ดูนะคะโอ้ย ชอบมากๆเลยครับแม่ครับหมูอ้วนชอบตุ๊กตามากๆเลยนะครับผม <laughs>
เฮ้ยกำลัง
ขาหลังเร็วมากๆเลยนะคะหลังนะคะโอ้ยนักเลงขาหลังอีกแล้วนะคะ เฮ้ย
Action เลยเดี๋ยวซื้อ action
Action ครับโชว์หน่อยครับหมูอ้วนครับโชว์หน่อยครับอ้าว อะไรจ้าแม่หมูฮะ โอ้ยชอบตุ๊กตามากๆเลยนะครับหมูอ้วนนี่ฮะ อ้าว น้องเบนแล้วหมูอ้วนน้องเบนแล้ว โอ้ยน้องเบนจะหายใจออกหรือเปล่าครับหมูอ้วนนี่น้องหายใจออกหรือเปล่าเอ่ย เรียบร้อย ดูนะคะหมูอ้วนของเราชอบมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเช้าเช้ามาก็คึกนะคึกกับเพื่อนนะคะกับเพื่อนนะคะวันนี้มีเพื่อน2ตัวนะหมูอ้วนนะมีเพื่อนเล่น2ตัวนะคะ มาหน่อย
โกนไอ้ขึ้นเร็ว
โอ้มวย อ้าว ดูแม่โม <laughs> อะไรแม่โม แม่โมอิจฉาหมูอ้วนแน่นอนเลยใช่ไหมแม่แตงโมฮะ โอ้ย น้องไปนอนกอดด้วยครับผมหมูอ้วนเอาน้องไปนอนกอดด้วยครับ โอ้ย <laughs> อาจจะนอนทับนะจะนอนทับตุ๊กตานะนอนทับไม่ได้นะดูโอ้ย โอ้ยดูท่านะคะดูท่าดูท่าของหมูอ้วนแหลมทองนะคะ มาเลยเจ้ามาน้อยเจ้าจะวิ่งหนีข้าไปทำไม หนูไอ อะไรลือได้ <laughs> ดูนะคะ หมูอ้วนนะคะหมูอ้วนของเราตามน้องหมาไปนะคะนอนนะคะเล่นอยู่ตั้งแต่มุมนี้นะน้องหมานะน้องหมาพาหมูอ้วนไปจนถึงนู่นแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงอะไรเอ่ยหมูอ้วน
แปะ
ฮะเอาแม่ได้ยินเสียงอะไรเอ่ยโอ้ยไม่อายแม่เลยหมูอ้วนเอ้ย อ้าวอย่าบอกว่าเล่นเสร็จจะไปเติมพลังนะครับผมเนี่ยฮะ หมูอ้วน โอ้ย
เสียงแปลก
<laughs> เสียงอะไรเนาะหมูอ้วนเอ้ย แม่โมสายโยกของเราก็อยากจะเล่นนะคะอยากจะเล่นกับหมูอ้วนด้วยนะคะ แม่โมจ๋า หนูไม่ต้องเล่นหรอกค่ะแม่โมให้หมูอ้วนเล่นคนเดียวไปเนาะแม่โมเนาะ ตกใจ <laughs> ตกใจ ไก่มาแกล้งหนูทำไมเนาะผมตกใจหมดเลย ใช่ไหมหมูอ้วนฮะไก่มาแกล้งหนูเหรอลูกโอ้ยน่าสงสารหมูอ้วนแหลมทองจังเลย น่าสงสารมากๆเลยหมูอ้วนครับ โอ้ยอะไรคะแม่โม แม่โมได้ยินเสียงอะไรจ๊ะ
แมวบ่
เติมพลังอีกแล้วนะหมูอ้วนนะหมูอ้วนของเรานะคะเล่นเสร็จก็เติมพลังต่อนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ